และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาคุยกับสาว
ฮัลโหลตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ ตอนนี้เขากำลังถอนหญ้าอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าเธอกินอะไรมาหรือยัง แต่เขาบอกว่าเขาอยากกินเธอมากๆเลย อยากจะกินโต อยากกินโต
มันบ้าอะไรของมันวะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เมื่อคนที่ชอบทักมา เอ้ยแม่งเหนื่อยว่ะนอนก่อนดีกว่า เอ้ย นอนสักแป๊บแล้วค่อยไปทำดีกว่าเฮ้ยใครทักมาวะ ดูหน่อยดีกว่าวะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เวลาแม่เปิดประตูเข้ามา แล้วไม่ยอมปิดประตู
เอาอะไรไหมจ้าลูก
เอาข้าวมันไก่กล่องหนึ่งครับ
ได้จ้า
แม่ปิดประตูด้วยครับ แม่ครับ แม่ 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 และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เมื่อเวลาหาของแต่ของสิ่งนั้นอยู่กับตัว แม่งอยู่ไหนวะกุญแจบ้านแม่งหายไปไหนวะ อยู่นี่เปล่า แม่งไม่หา อยู่นี่เปล่า แม่งไม่เจอวะอยู่ไหนวะ เออ วัตตะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเช้าวันจันทร์มาถึง แฟรงก์เฟิร์ตตื่นได้แล้วลูก แฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ต ไอ้แฟรงก์เฟิร์ต และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อวันนี้ไม่มีการบ้าน อ้าวทุกคนเงียบๆก่อนนะ คุณจะประกาศวันนี้ไม่มีการบ้าน และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อกำลังร้องเพลงอย่างสนุกในห้องน้ำแล้วมีคนมาปิดไฟ อย่างฉันก็ได้แค่นี้เออแค่ปิดไฟกูวะไอชิบหาย และนี่คือเวลาที่คุณเห็นข้าวสาร เยอะว่าไงเพื่อนวันนี้กูมาเล่นด้วยวะ แต่บ้านกูไม่มีไฟวะ พูดว่าอะไรนะไอ้เชี่ยกูกลับละ ไอ้เวรนี่ก็คือความรู้สึกของตู้เย็นถ้ามันพูดได้ เอ้ยหิวเว้ยหาอะไรกินหน่อยเว้ยในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างวะ เปิดอยู่นั่นแหละเปิดทั้งวันของเน่าของเสียมันก็ยังเอาไปแช่อีกเนาะ มีแต่ของบูดๆไอชิบหายจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า